โอ้ว้าวอันนี้เช้าที่แสนสดใสแปดโมงนะครับ โอ้มีอย่างเยอะเลยเนี่ยออกได้ปะเนี่ย โอ้โหไม่ไม่ให้อิสระเลย เดี๋ยวเราจะทำลายตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือ ทำลายโรงนาตรงนี้ใช่ปะ ถูกปะโอ้ เราเดี๋ยวเราจะทำลายตรงบริเวณนี้นะครับผมทิ้งแล้วก็ อ่าถางหญ้านะครับผมน่าจะถางหญ้าด้วยนะครับคิดว่านะครับ ถางหญ้าเดี๋ยวใช้บุ้งกี่อนะครับผม clearing clearing นะครับผมอ่านี่คือรถขุดเรานะครับก็คันดีคันเดิมนั่นแหละนะมันมีสี่ห้าคันเองนะครับผม อ่านี่อันนี้คืองานของเรานะครับดูที่โทรศัพท์นะครับผมนี่คืองานของเรานะครับ ก็รื้อถอนนะครับรื้อถอนเอามันกดตัวอี เดี๋ยวเราจะเอา เอาตัวเลื่อยนะครับผมเอาตัวเลื่อยไปนะครับไปเดี๋ยวดูกันเลย อ่า ดูกันครับแบบสมจริงนะครับ